นี่เราก็เดินทางกันมาที่จังหวัดสมุทรสงครามนะครับ มาทางดำเนินสะดวกนะครับ นำโดยนะครับ พระเดชพระคุณนะครับ พระครูสมุทรพัทธธรรมโมนะครับ ผู้ช่วยเจ้าวาดพระรามหลวงวัดระฆังโฆสิตารามนะครับ ก็ และ มีคุณอาทศพลไหลสงวนงาม แล้วก็Mr.xiao wen Liao นะครับ แล้วก็บริษัทคุณพระคุ้มครองไม่จำกัดนะครับ แล้วก็กลุ่มประมูลพระกับ FC อ้วนลอยฟ้านะครับ แล้วก็นักเรียนนายร้อยตำรวจรุ่นที่ 66 นะครับ มาร่วมกันบริจาค มีข้าวสารอีก 600 ถุงปลากระป๋องอีก 15 ลังใหญ่นะครับ แล้วก็มีนมอีกประมาณ 18 ลัง 19 ลัง 20 ลังราวๆนี้นะครับ ที่แล้วก็มีพวกยา เกี่ยวกับโควิด พวกสมุนไพรพื้นบ้าน พวกฟ้าทลายโจรกระชายขาว ยาสมุนไพรจีน แล้วก็ยาเคอร่า ที่จะนำมาแจกจ่ายให้กับ ชาวบ้านที่กักตัวแล้วก็ที่พบเชื้อโควิดในจังหวัดสมุทรสงคราม ก็คลิปนี้ถือว่าเป็นคลิปบุญมากๆนะครับ ที่เพื่อนๆได้ติดตามรับชมผมในวันนี้ ก็ขอให้เพื่อนๆปราศจากความทุกข์ความโศกโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ ทุกท่านทุกคนเลยนะครับ เพราะวันนี้เราได้มามอบยาให้กับ ชาวบ้านจริง ๆนะครับ และทุกท่านก็ลำบากมากๆด้วยนะครับ ก็ร่วมกันอนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะครับ เจอกันครับผม